ย่าสวัสดีครับ ชาว fpsthailand ดอท คอม แล้วก็ชาวพี่แว่นพาเจ๊งทุกหมู่เรา วันนี้ใส่ใส่ฉลองหน่อยแมนซีเพิ่ง สี่ศูนย์ มา ฟอร์มดีใช่ไหมไม่ใช่ครับ ฟอร์มเฮี้ยนี่แหละ โอ้โห นะ แพ้สะพังเลย โดนแซวยับ โอเค แพ็คนี้พี่แว่นพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง อันไหนเอ่ยเมื่อกี้ วันนี้มีเห็นแวบๆ นี่ครับ แพ็ค WORLD BEST and World Legend ได้สุ่ม World Legend หรือ WORLD BEST นะ ก็คืออาจจะมีสิทธิ์ได้ World Legend มีหนึ่งใบ และอันนี้คือ WORLD BEST สองใบเลย ตัง สองร้อย เอ็ม แล้วก็อันนี้เป็น เอ็ม พี ห้าหมื่น นะฮะ พี่แว่นต้องจัด นะฮะ ต้องจัด สองแพ็ค สองแพ็ค สองแพ็คนะ แล้วเรามาลุ้นกัน โอเค แน่นอนครับ ก็เดี๋ยวเช็คของก่อนว่าตังมาไหมอ่า สองร้อย เอ็ม นะฮะ มา กด WORLD BEST ก่อน คีรอส เดี๋ยวนี้ WORLD BEST ตัวที่แพงสุดก็ยังเป็น คริสโน คริสโนโรนัลโด
สามพัน
สามพัน
สามพันเอ็ม
สามพันเอ็ม
อืมสามพัน เอ็ม
ซึ่งจากการทำสถิติมาการเปิดการ์ด World BEST จาก Ranking เนี่ย จัดได้ว่าไม่ค่อยได้อะไร <laughs> นะฮะ พี่แว่นเปิด สี่ ใบ รอบนี้ WORLD BEST กับแพ็คนี้นะฮะ เปิดใบได้ครับ ดาเนียล อัลเวส สามร้อย เอ็ม เฮ้ย ไม่เอาดิ ไม่เอาดิ ไม่เอาเซ
ยังยังยัง
ใบที่สอง กระเป๋าตังกูเบาละ โอ้พ่อมึงตายอาร์ต
ใคร
ปีโลมาญาติมา
ไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่เจอนานดีใจนะเนี่ย ขอยาดมแล้วกู ปีโลเนี่ย ในขณะที่เขาแบบไป สามร้อย เอ็ม สี่ร้อย เอ็ม แล้วอ่ะ ลุงเขายัง หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม อยู่นะ
คือนี่เนี่ยคือความชิบหายของจริง
ใจเย็นพี่ยังมียังมีอีกสอง เปิดครับ มาเซโล คือมันมาแต่ tier ล่างๆอ่ะ มาแต่ tier ล่างๆ คือแบบพวกโซนล่างๆ เอาวะ อันหนึ่ง
เอาใบหนึ่งเลย <laughs> ออกออกก่อนได้ไหม
แล้วแต่ แล้วแต่
มีสูตรมีสูตร
มีสูตร ไปอยู่ข้างล่างละ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เดี๋ยวมึงนับถึงอะไร โอ้ยมา
ก็ยังดี
เอ้ยยังดียังดี อาเยนร็อกเบน โอ้ยวันนี้ลุงมาหาอุ้ยลุงก็มาผิดเวลานะ
เหงาใจเลย
<laughs> อ้าวใบนี้ มีลุ้น World Legend แล้วก็แน่นอนครับ World Best น่าจะยืนพื้นไม่รู้ว่า World Legend ได้ง่ายหรือเปล่านะเดี๋ยวแว่น เปิด
มีคนได้กุลิตไปแล้ว
แพ็คเนี้ยนะ
อืมเดี๋ยวใบเนี้ย
ใบนี้เลยเหรอกุลิต
ตอนนั้นที่เขาเซฟภาพมานี่คือกุลิต
World Legend ใครแพงสุด
ตอนนี้ก็เป็นกุลิตแหละแต่ว่าล่าสุดที่เห็นก็เหลือแปดเก้าพันละ
ตอนนี้หมื่นเอ็ม ใช่ปะ อ๋อ โอเค
วี อาร์ ก็ยังทรงๆอยู่นะ วี อาร์
หนึ่งใบ เปิดครับผม โอ้ ญาติมาอีกแล้วปีเก้
อือหือ
ตายอ่ะแล้ว
ไอดีที่โดนล็อกอะไร
กูนั่งไม่ติดพื้นไม่ติดเบาะอะไรเยอะหรือใบเดียว
นี่เป็นตัวอย่างของความชิบหายนะ
ใบสุดท้ายเปิดครับ โอ้ฟิลิปลามสองร้อยเอ็มอ่ะ
ชื่อพาเจ๊งไม่ได้มาด้วยโชคช่วยเนี่ย ของจริงสัตว์อะ
โอ้ยน้ำตาจะไหล โอ
เยอะ
้
เย็นมากบอกเลย
โอ้โห
เย็นมาก ไม่เคยเที่ยวไทยก็สนุกพี่เคยรู้ป่ะ
คือแม่ง
รับแม่งเลยเฮียหัวร้อนละ
ซิมซับแม่งโหลดแอปตัดลิงโทนนะ ตัดเสร็จนะ แม่งต้องเสียบเข้าเครื่อง แล้วเราเอาลิงโทนนึกออกปะ
โอ้ยน้ำตาจะไหล
หาไม่เจอ
พี่เป็นคนตลกนะแต่ตอนนี้ไม่ตลอด แต้มไม่พออีก แต้มขาดอีกสามหมื่นตีบวกอะไรดีให้มันแต้มมาวะเนี่ยอาร์ต พี่จะตีบวกไอ้
สามหมื่นเลยเหรอ
ฟิลบาร์เยอะใช่ไหม
น่าจะเยอะอยู่นะเอ้ยไม่เยอะนี่หว่า
นี่นี่มาดูดิเด็กแม่งด่ากูเยอะไอ้เหี้ยแบบ นี่เจ็ดหมื่นนี่เนี่ย
เอ้ยไม่เยอะ
ตีตัวแพงๆสัก
ไปตีแล้วสักหลักร้อยเอ็มอ่ะ
อ่า
กดกดตังเปิดตังยัง พี่ซื้อสองแพ็คมันต้องสี่ร้อยล้านเลยนะ
อ๋อเออว่ะ ใช่ใช่ยังไม่ได้กดตังค์แต่มีตังค์อยู่เนี่ยสองร้อยกว่า เอ็ม หมายถึงอาร์ตหมายถึงคีรอสหมายถึงให้ซื้อตัวมาตีใช่ไหม่
ใช หลักร้อยอ่ะผมว่าน่าจะหลักร้อยเอ็มนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
อ่าโอเคมามาไม่เป็นไรครับ อย่าด่าว่าพี่แว่นโง่เลยนะฮะเพราะพี่แว่นโง่อยู่แล้ว เอ่อตีเตเบสแล้วกัน
เออแต่เบสบวกหกก็ได้อะ
อ่า
หรือหรือว่าบวกห้าดีวะ
ที่จริงเตเบสพี่พี่ก็มีนะตีให้แตกนะ ห้าหนึ่ง
ติดซะ
ว่าติดว่ะ
แล้วก็ไปแตะซิวา
อืม
ตามสูตร
<laughs> ซิลบานี่หลายรอบมากนะคือตอนนี้เสียงกูเริ่มอ่อยแล้ว
อ้อยดิ
นี่ไงพี่มีเตเบสอยู่นะ
ไม่ถึงสองพันล้านนะเมื่อกี้ดูส่งแล้วอะ
จะพูดทำไมวะ ดีนะรอบนี้ไม่ได้ท้า บี บี วง บี เอ็ม ไหม
คือบีเกิลกูจัดเก้าอี้ไม่ได้ให้มึงขึ้นไปนั่งเลยนะ อ่ะ
พี่เราบอกว่าจะไม่แย่งมัน
อ่ะความร้อนด้วยใส่ว่า
เออกูแตกไป โหได้แต้มอัปเกรดสามหมื่นเอง
ถามจริง
เออ
แสดงว่าแม่งใช้เยอะ
อ่าต้องอ่าไหนๆก็ถือว่าเป็นการลงทุนแล้ว เอาให้สุดครับ
เมื่อกี้ได้มาอีกสามหมื่นแล้วก็เหลืออีกตั้งสี่หมื่นนี่ใช่ไหม
อืม นั่นดิ ซื้อเตเบสนี่แหละ
ทำไมเสียงดูติ่มนั่นน่ะ
เฮ้ยผมเป็นคนตลก แต่ตอนนี้ไม่ไม่ตลอด
นี่มันบอกป่ะว่า มันไม่บอกนี่หว่า
เออบอกตอนแตก เนี่ย ได้
ห้าหมื่น
ว้าทำไมมันไม่เท่ากันวะ
เออ
เมื่อกี้สามหมื่นแปดอันนี้ห้าหมื่น
เหรอ ก็ใครที่เติมแล้วเจ๊งก็ขอให้ดูว่ามีคนที่เจ๊งกว่า
ดาบิดซิลบามันต้องมาแล้วเพราะว่าวันนี้มันเจ๊ง กดแบบไม่ต้องคิดอะไร
โอ้โห เอาอย่างนี้เลยเหรอ
อ้าวแน่นอนมันติดอยู่แล้วของแบบนี้ดู
โอ้ย สุดจริงว่ะ สุดจริงอะพี่เกิล
ไม่เหมือนตัวไม่มีกระดูก
เสียงแอร์ดังเลยสัตว์ กูได้บวกสี่
แม่งไปนั่งท่าเก่าบนเก้าอี้ด้วยนะ
บวกห้าแตกอีกโอ้โห โอ้
แต่การเล่นแท็บเล็ตตั้งกับเครื่องเนี่ยดีอ่ะปกติกดสามนิ้วใช่ไหมอันเนี้ยกดสี่นิ้วได้
อืม
จอใหญ่
ก็ถือว่าลงทุนราคาสี่หมื่น
ก็ซื้อแท็บเล็ตก็เล่นแท็บเล็ต
กูได้บวกสี่
แต่พี่เอบอกว่าอย่าใช้ Android เลยเพราะว่าชีเนี่ยมันมือถือเยอะมันไม่มีที่ลองใช้อะไรไม่มีอะไร touch screen ไม่ดีเท่า iPhone
อ้าวไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว operate operate ไอ โอ เอส มันดีกว่าเยอะ ไม่เป็นไร
มาบวกเจ็ดอีกรอบหนึ่ง
พี่อาร์ลองช่วยกดหน่อยดิ เร็วเร็วสิบวิสิบวิ
ก
ลองลองกดตรงไหนได้นะเออเออนั่นแหละที่อยากรู้ขึ้นพอร์ต
เออเออเออ
อยากรู้ว่าแบบมันมีจำกัดความ นี่ไหม เย็ดเคปกติไม่เคยได้เกินห้าร้อยเลย
ตีสดครับ
ำใช่เหรอ
เออปกติกินได้มากสุดสี่ร้อยเก้าสิบแต่เมื่อกี้พี่อาร์มันกดสี่ร้อย
โอ้โหแตกอีก
แสดงว่ากดนี้กดไม่ได้
ไฟว์ฮันเดรด ทรามทรานทราน
โอ้กูแตกกูครั้งที่สอง ค่าใช้จ่ายไม่พอ
โคตรจน น่าจะเป็นความรันทดที่สุดที่เคยเห็นมาละ
จะไม่เหลือทีมเล่นแล้วเนี่ย หัวร้อนตีพังหมดเลย โอ้โห ตาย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  โอเคก่อนที่จะพังไปมากกว่านี้เดี๋ยวจะไม่มีทีมเล่นนะฮะ ขอบคุณนะฮะ โห top form มีเหี้ยเลย บอกเลยคลิปนี้ top form มาก
ของเฮียเหรอ
โอ้โห ขอบคุณมากครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ